สวัสดีครับ วันนี้หมาดีบ้านหอมเกร็ดนะครับ จะพาลูกหมาสี่สิบห้าวัน กว่าๆนะครับทำวัคซีนแล้วมาให้ดูนะครับ หมาไทยหลังอานนี่ปากทู่หูตั้งหางหลามนะครับคือเอกลักษณ์ของเขาไม่ใช่มีความสายเอกลักษณ์อะไรไม่ใช่นะครับ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดตากนะครับ อานตัวนี้อานลูกสองนะครับ ผมตั้งชื่อไว้แดงดอนวายนะครับ ซีดไม่มีนะครับถ้าซีดมันจะเป็นบุ๋ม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  ขนจะวนลงไปนะครับแต่วิธีถ้าคุณดูไม่เป็นก็ใช้วิธีการจับ ลูบดึงขึ้นมาแล้วก็ลูบ ถ้ามันมีมันก็จะมีเส้นกระดูก ซีดโคนหาง ช่วงนี้ ถ้ามีก็อย่าไปซื้อนะครับถ้าเขาแจกฟรีก็ให้มาเลี้ยงเฝ้าบ้านได้นะครับ ตำแหน่งหางต้องสวยนะครับ ขานะ กล้ามเนื้อ ขาหน้าสวยนะครับ ดูหน้าปากมอมนะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าสีเข้มนะครับแต่ไม่ได้เข้มปิดนะครับ ผมจะชอบหมาที่โครงสร้างไม่ใช่สีนะครับ ดูตำแหน่งการยืนขามัน หน้าอกนะครับอกลึกนะครับ เพราะตัวนี้เป็นสายแดงนะครับ แม่เขาน้ำตาลแดงนะครับ ว่ายผ่านกับหมาทางสายท่าเรือนะครับ ซึ่งเส้นหลังดีมาก และน้ำตาลแดงนี่ได้ลูกที่แดงหอมเจ็ดนะครับ จบไทยแชมป์เมื่อล่าสุดเนี่ยครับ เนี่ยครับดูตำแหน่งหางนะครับ สวยนะครับหมดจดหัวไหล่ เส้นหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดู อีกทีนะครับ ว่าการยืนของหมานะครับ หมาดีต้องยืน ได้นะครับไม่โยเยนะครับ ดูนะครับ หมามีอนาคตเขาให้ความร่วมมือนะครับตัวนี้ถ้าขายนะครับ สูงหน่อยนึงแต่จบแน่นอน จะประกวดหรือจะเฝ้าบ้านก็ได้นะครับดู นี่ครับดูตำแหน่งการยืนนะครับ ดูนะครับ อาจจะมีขยับบ้างเพราะเพิ่งขึ้น ฝึกได้วันสองวันนะครับ แต่ดูการกินนะครับ ตำแหน่งหางเส้นหลังนะครับ ขาหน้าไม่โยเยไปมานะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม ห้า สี่ หก แปด นะครับ รับปรึกษาตลอดการเลี้ยงนะครับ